แม่มดจะตาฟุ้งฟิ้งหรือเปล่า <laughs> ตาแดงค้องเลย
พี่ว่าดวงดีนะพี่ก็
เออไอ้ตาฟุ้งฟิ้ง
เฮ้ยเอามามาใจดิ
มันคือตัวนี้มันคือตัวนี้
มา
มาดูคำคมอ้อ แผนการแอบเติมเรียบร้อยพี่เรียบร้อยต้องใช้ iPhone
iPhone. iPhone.
โอเคครับทุกคนครับตอนนี้ผมได้ทำการเติมเป็นที่เรียบร้อยนะต้องใช้โทรศัพท์ตังถึงจะเข้าก็เติมเองนักเลงพอนะครับแต่ถ้าหากว่า Cookie Run Kingdom อยากสนับสนุนก็อีเมลด้านล่างนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ทุกคนดูก่อนว่าเมื่อกี้พี่ไอซ์แกไปสุ่มของแกมานะครับว่าแกได้ตัวอะไรบ้างนะผมเปิดให้ดูพี่ส่งมาไหนพี่
อย่าบอกนะ ย่าคุกกี้รสแอดเวน <laughs> ย่า ย่าดูได้ดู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 
พี่ส่งมาในไหน
ส่งมาใน Messenger ย่าดู
ผมก็รอดูอยู่เนี่ยโอเคครับก็เมื่อกี้ระหว่างที่ผมกำลังเติมเงินอยู่นะครับพี่ไอซ์ไม่ได้รอดูผมแล้วแกไปสุ่มก่อนเพราะว่าแกทนไม่ไหวนะก็ได้ตัวฮิวมาแล้วเรียบร้อยนะครับเป็นตัว สมุนไพรแล้วก็ได้คุกกี้เอสเปรสโซ่แล้วก็ตัวอะไรอีกพี่ที่เป็นเป็น epic
เออย่าย่าดูดูให้กูทีนี้คือกูได้สองตัวใช่ไหมย่านี่นี่นี่
เดี๋ยวผมแข่งดูแป๊บหนึ่งพี่ได้เอสเปรสโซ่โอ้ยพี่ได้สองตัวคือพี่สามารถอัปเกรด
<laughs>
พี่สามารถอัปเกรดดาวให้กับตัวเองได้เลยเป็นเป็น
เฮ้ย
ขึ้นอีกขั้นหนึ่งเลยไม่ สรุปมีตอนนี้มีตัวตีตัว epic กี่แล้ว
สามน่าจะสามตัว
มีเอสเปรสโซ่สมุนไพรแล้วก็อีกตัวหนึ่งอะไรนะ
สาม โอ้ดูยังไงวะตอนนี้มีซอสพริกแลกลบแล้วก็เอสเปรสโซ่
แคปมาดูหน่อยพี่แคปมาดูหน่อย
แคปไม่ได้วะแค่นี้กูไม่มี Messenger กูถ่ายได้ยังไงวะ
ถ่าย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 อะไรพี่ <laughs> หน้าจอความละเอียดสูง
iPhone.
โทรศัพท์อะไรอ๋อเหลียวมี่ใช่ไหม
นี่
iPhone.
เลดเมจิก
เออ Red Magic ยังแม่งหน้าจอความละเอียดสูงกันทุกคนอันนี้คือตัวละครทั้งหมดที่พี่ไอมีนะครับก็มีตัวพริกที่ได้มาฟรี นะครับแล้วก็สมุนไพรแล้วก็เอสเปรสโซ่แล้วก็ไอตัวนักรบโอ้ยนี่ก็เป็นการเริ่มต้นที่โอเคเลยถือว่าไม่เกลือนะทุกคนเพราะว่าอันนี้พี่ไอใช้แพทที่เขาแจกฟรีให้อย่างเดียวเลยนะครับไม่ได้เติมไปเพิ่มแต่อย่างใดอันนี้ก็ถือว่าเล่นได้เลยนะใครที่ได้ตัวอย่างเงี้ยวันนี้ผมรี ไอ ดี ไปมาทั้งหมดสี่ ไอ ดี ไว้ก็เกลือไปสาม ไอ ดี ไอ ดี แรก ไอ ดี แรกเลยเนี่ยก็คือ ไอ ดี หลักเลยเว้ย ไอ ดี เนี้ยคือ ไอ ดี หลักสรุปก็คือต้องกลับมาเล่น ไอ ดี หลักทั้งๆที่รีไปทั้งหมดสี่ ไอ ดี ไอ ดี แรก ไอ ดี สอง ไอ ดี สาม ไอ ดี สี่ สอง สาม สี่แม่งเกลือหมดเลยก็เลยต้องกลับมาเล่น ไอ ดี หลักก็โอเคเดี๋ยวมาดูกันว่า สามหมื่น เพชรของเราตอนนี้จะได้อะไรใน Cookie Run Kingdom
ได้อย่าลืม stream จอด้วย
โอเคโอเคครับทุกคนครับถ้าพร้อมแล้วแล้วก็โอเค
ไป
กับตรงสุ่มอ่าเดี๋ยวผมให้ดูในโกดังผมก่อนนะว่าตอนนี้ผมมีคุกกี้อะไรบ้างผมมีคุกกี้ทั้งหมด epic ห้าตัวนะครับอันนี้เติมไปประมาณสองร้อยนะก่อนหน้าก็จะมีตัวเอสเปรสโซ่นะครับแล้วก็มีรสนมครับอันนี้ดีมากเป็นแท้งที่ดีมากแล้วก็มีสมุนไพรไว้ฮิวนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวฮิวเหมือนกันแต่ไม่ได้ใช้นะ sparkling นะครับแล้วก็ตัวซอสพริกที่ได้ฟรีกันมาทุกคนนะครับก็ตัวที่ผมต้องการนะครับก็จะเป็นชะเอมชะเอ็มอ่าไปตรงสุ่มแล้วก็ไปตรงในรายละเอียดอันที่ผมอยากได้มากๆเลยก็ รสชาเอมอันนี้ฮะทุกคนเอ้ามันไม่มีอ่ะพี่มันไม่ได้อยู่ในนี้หรอ
ก็อยู่ในนี้แหละไม่ใช่เหรอ
มันเขียนว่าไม่มีอ่ะแล้วมันมีป่ะ
นะไม่มีคือมึงยังไม่ได้ไงคือมึงยังไม่ได้
อ๋อ โอเคคือผมต้องการคุกกี้รสชาเอมครับมันโหดมากแล้วก็แวมไพร์ก็เอาไปเล่นได้สองตัวนะครับแล้วก็ที่อยากได้ก็จะมีสองตัวนั้นหลักๆนะครับตัวอื่นก็ dark chocolate ก็ได้นะอันนี้ก็ก็ดีอยู่นะครับที่ในความต้องการรสเห็ดพิษก็รู้สึกว่าจะแทงได้อยู่ก็ประมาณนี้ฮะก็ยังมี epic หลายตัวอยู่ที่ผมยังไม่ได้นะถ้าหากว่าสมมุติว่ามันดวงดีได้หมดก็อาจจะไปสุ่มในอีกอันนึงมันเหมือนกันแบบว่าเหมือนกันแหละอาจจะเอาไปสุ่มเป็นในส่วนของสมบัตินะครับงั้นก็ไปเลย สามพัน ก่อน ก็ มาดูกันว่าแม่มดจะตาฟุ้งฟิ้งหรือเปล่า <laughs> ตาแดงคล้องเลย
<laughs>
ถ้าตาแดงอย่างนี้เรากด skip ไปได้เลยครับเราก็จะได้ตัวที่มันกากๆอ่ะ ทุกคนโง่ๆก็กดสุ่มไปต่อฮะ มาดูว่าตาจะเรืองแสงหรือเปล่า เรืองแสงหรือเปล่าเรืองแสง
เอาวะ
iPhone.
<laughs> ไอ้เหี้ยเกลือ
<laughs>
ทุกคนก็ดูเองเลยว่าว่ามันเกลือขนาดไหนนี่คุณได้คุกกี้รสเกลือเฮียกดข้ามไปเลยเกลือเกลือเกลือจัดๆอ่ะเอามาดูกันนะว่าจะได้ชาเอมหรือเปล่า ตาฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้ง
iPhone.
เอาวะ
เก้าพันแล้วพี่ไปแบบรวดเร็วพี่ก็พี่พี่พี่
อะไรวะ
ไปพี่ดูเอาเองว่าพี่ดวงดีหรือเปล่า อันนี้ไม่ได้อวยพี่นะพี่ดูเอาเองว่าพี่ดวงดีหรือเปล่า
เฮ้ยพี่ก็ดวงดีอยู่นะพี่ก็ตาเฮ้ยเอามามาตรงนี้มา
เออไอ้ตาฟุ้งฟิ้ง ตาฟุ้งฟิ้ง คือได้แน่ๆหนึ่งตัว เฮ้ยสีทองเกียร์เมื่อกี้สามหรอไม่น่านะโอเคครับไปครับ ฮือปื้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 อเฮ้ยได้ตัวอะไรเดี๋ยวเรามาดูครับมันจะมีคำคมก่อนที่จะได้นะ เราสามารถที่จะรู้ได้เลยว่ามันจะมันคือตัวแนวไหนนะครับมันจะเขียนคำคมขึ้นมาก่อน น้ำองุ่นกับฉันหน่อยไหมแวมไพร์เหรอเฮ้ยแวมไพร์พี่ <laughs> ดีอยู่ ดีอยู่
เฮ้ยได้อย่างนั้นอะ
ดีอยู่ตัวเดียวเหรออันนี้คือตัวเดียวเหรออ่า มาตัวเดียวโอเคแต่ว่ามันจะเป็น epic ตัวใหม่นะทุกคนไปต่อครับถ้าผมได้ชาเอ็มผมอาจจะหยุดเลยนะเพราะว่าต้องการแค่ตัวนี้จริงๆ ตาฟงเฟง
ความรักความเมตตา
อ่ะพี่ เครียดแล้วเนี่ยเริ่มเครียดแล้วเนี่ย ตังตัวเองเนี่ย ตาฟุ้งฟิง
ลุย
อ๋อไอ้ที่
หัวหอม
ไอ้ที่มันโดนใช้แรงงานเยี่ยงทาสนี่หว่าโอ้ยตายแล้วเอาดีๆดีๆมันเป็นแพ็กเกจที่แบบคนหนึ่งเติมได้แค่ครั้งเดียวไม่อยากให้มันดีที่สุดเออ เออกี่ตัววะ กี่ตัววะตอนเอาตัวเดียวเหรอ ตัวอะไรวะขออย่าซ้ำเหอะอย่าซ้ำ อวยพรผมหน่อยพี่
จะลุยย่าชัวร์
จะเอวจะเอวจะเอว
จะเอ็มไป หลอมนานปะ
เออโคตรหล่อนี่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้มันแรอันนี้มันแรอันนี้มันแรพี่อย่าขำพี่อย่าเพิ่งขำพี่อย่าเพิ่งขำ
หลอมนานปะ <laughs> อ๋อโอเคเอ ตกใจดิ
มันคือตัวนี้มันคือตัวนี้
บ้า
มาดูคำคมอ้อ ตัวซ้ำ
เอสเปรสโซ่
ไม่อยากได้เอฟเอโซโอ้ พี่ไอ้แม่งได้ตัว epic สองตัวเลยเคได้อีกสามทีนะทุกคน ไม่มีโอกาสจะไม่มีโอกาสแล้วนะครับ ตาฟุ้งฟิงปุ๊บ แพทแบบไหลเร็วจัดจัด โอ้ ไปไกลๆไป ตัวงงๆ <laughs> ไม่อยากสู้แล้วพี่แม่งเศร้าจัดเลย
จัดไปย่าลุย
ได้สิตัวเองได้
อย่างเกลือ
โอ้ยอยากเกลือจริงๆอันนี้เกลือเกลือหนักมากอ่ะได้แค่กี่ทีอะทีเดียวเหรอทีเดียวแล้วพี่
ใช่อีกแค่ครั้งเดียว
ทีเดียวแล้วพี่ทีเดียวแล้วพี่ เออโอกาสสุดท้าย
เฮ้ย <laughs>
เฮ้ยเฮ้ยอันเดียวโอ้อันเดียว อันเดียวอันเดียว มันเป็นอันสุดท้ายแล้วครับผมขอลีลาหน่อยนะทุกคนเพราะว่าถ้ามันได้ตัวซ้ำหรือมันเป็นตัวที่ผมไม่ต้องการก็ถือว่าคลิปนี้ที่เราเติมไปราวๆกี่บาทวะพี่ พันแปดพันเก้าพันเก้าร้อยบาทอ่ะมันก็ไม่สูญเปล่าหรอกแต่มันไม่คุ้มค่าทุกคนตัวอะไร เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะไม่เคยได้ยินคำนี้ตัวใหม่ตัวใหม่ตัวใหม่ใครใครตัวพี่ไอเคยได้ไหมตัวนี้เอา
ตัวนี้แหละกูได้
ก็ไม่บอก <laughs> คุกกี้รสมาร์ทแลนด์
กูจำไม่ได้มันพูดอะไรเมื่อกี้
แม่งเอ้ยตัวตัวอะไรวะอยากได้ชาเอมก็ไม่ได้เว้ยแม่งก็เซ็งเลยได้ยากชิบหายเลย กดข้ามไปเลยโอ้พี่เกลือเด็กก็พันแปดร้อยบาทครับไปอย่างรวดเร็วสำหรับแพ็กเกจคนที่เพิ่งเล่นนะฮะก็ถามว่าได้อะไรที่มันคุ้มไหมก็ตามที่เห็นนะก็ผมไม่รู้ว่าตัวที่ได้มาเมื่อกี้มันดีหรือเปล่าแต่ว่าได้อ่าได้อัพเฮ้ยได้เลื่อนขั้นนี้อยู่ดีปึ๊บไป
พลังต่อสู้สูงจังวะเนี่ย
เลื่อนขั้นเวลมันเยอะพี่ เวลมันตามเวลตัวละครเราไงไปลงดันมาพักหนึ่งแล้ว โอเค พลังต่อสู้ อันนี้เก็บอีกประมาณหกชิ้นส่วนก็จะอัพได้อีกเกลือแดก
ใช่เกมมันอย่างเกลือ
เกลือจริงๆอ่ะได้อะไรมาวะลืมละอันนี้
แล้วก็แวมไพร์
กับอันนี้ จะเอ็มไม่ได้ใช่ไหมสรุปก็โอเคครับทุกคนโอ้โหอันนี้แพงจัดเลยพันหนึ่งได้นี่อันเดียวเอง
ตรง
ขายตรงจัดๆแต่ถ้าถ้าใครที่อยากเติมผมแนะนำแพ็กเกจนี้ฮะที่ผมเติมไปตอนแรกที่ผมบอกสองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทมันการันตีมันการันตี epic ให้เราแน่ๆตัวหนึ่งเราเติมมาเนี้ยสองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทมันจะให้ epic มาแน่ๆนะครับมันจะชัวร์กว่าที่เราไปกดเอง นะครับสอง สองเจ็ดเก้าคุ้ม ในมุมมองนะที่เติมเอง แล้วก็เล่นเพลินเนี่ย ก็จะเป็นแพ็กเกจตัวอันที่ผมเติมไปสองอันนั้นนะครับคุ้ม ส่วนอันอื่นๆเนี่ยผมยังมองไม่เห็นนะว่ามันคุ้มเท่าไหร่นะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปเกี่ยวกับ Cookie Run Kingdom ก็ฝากกดไลค์ด้วยละกันนะครับ ถ้าอยากจะดูสุ่มอีกหรืออยากให้ผมสุ่มอะไรก็เขียนคอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวจะกลับมาสุ่มให้ดูอีกสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเพราะมันห้อยหัววิ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย